เกาะติดทุกขอบสนาม เคลียร์ทุกข่าวกีฬาที่คุณอยากรู้ สด ใหม่ ทันใจ ในรายการ สนทนากับจ่าแฉ่ง
เป็นเรื่องราวของอเมริกันฟุตบอลคนชนคน กันทั้งเรียกว่าทั้งเบรกกันเลยทีเดียวนะครับสัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ที่สิบนะครับ week สิบแล้วของการแข่งขันนะครับคนชนคนครับเราก็จะมาสรุปผลกันย้อนหลังไปตั้งแต่เมื่อวันศุกร์นั่นเลยทีเดียวครับก็คงจะพอจำกันได้จ่าแฉ่งไม่แน่ใจว่าจะได้รายงานหรือไม่นะครับแต่ว่าก็ย้อนกลับไปอีกทีนึงกันแล้วกันเป็นการพบกันระหว่างบัลติมอร์เรเวนนะครับกับไมอามี่ดอลฟินครับเมื่อวันศุกร์นะครับแล้วก็ปรากฏว่าค่อนข้างจะพลิกล็อกถล่มทลายเลยทีเดียวเมื่อทีม บัลติมอร์ซึ่งเป็นต่ออยู่ถึงเกือบเกือบแปดแต้มนะฮะแต่เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ให้กับไมอามี่ไป สิบต่อยี่สิบสอง ครับครับท่านผู้ฟังครับก็ถือว่าเป็นการเริ่มด้วยการพลิกล็อกกันเลยทีเดียวของสัปดาห์ที่สิบแล้วก็ส่งผลให้มีการพลิกล็อกกันอีกพอสมควรในหลายๆคู่ตามมานะครับอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นลางมาตั้งแต่วันศุกร์ก็ได้นะครับคือไมอามี่ก็พลิกเอาชนะบัลติมอร์ยี่สิบสองต่อสิบทำให้ไมอามี่นั้นนะครับสถิติเป็นสามต่อเจ็ดนะครับส่วนบัลติมอร์ก็เป็นหกต่อสามครับ พอมาถึงคืนวันอาทิตย์เมื่อคืนนี้คู่แรกครับก็ตั้งแต่ตีหนึ่งเป็นต้นไปเนี่ยนะครับเรามาไล่เรียงกันนะครับระหว่างดัลลัสคาวบอยกับแอตแลนตาฟอลคอนครับก็ปรากฏว่าดัลลัสชนะไปสี่สิบสามต่อสามนะครับแล้วก็ทำให้ดัลลัสนั้นมีสถิติเป็นเจ็ดต่อสองส่วนแอตแลนตาก็สี่ต่อห้าครับถัดมาก็เป็นนิวออร์ลีนเซนต์ครับเจอกับเทนเนสซีไททันเทนเนสซีไททันก็ยังแข็งแกร่งอยู่นะครับถึงแม้ว่าจะเอาชนะนิวออร์ลีนได้อย่างหวุดหวิดเมื่อคืนนี้แค่ยี่สิบสามต่อยี่สิบเอ็ดนะครับแต่ก็ถือว่าชนะเลยครับยี่สิบสามต่อยี่สิบเอ็ดนะครับเทนเนสซีไททันชนะไปนะครับเราก็สถิติก็จึงเป็น แปดสอง ส่วนนิวออร์ลีนก็เป็น ห้าต่อสี่นะครับคู่ถัดมาแจ็คสันวินจากัวกับอินเดียนาโพลิสโคลครับก็ปรากฏว่าโคลก็ชนะไปตามฟอร์มยี่สิบสามต่อสิบเจ็ดนะครับโคลก็เป็นห้าต่อห้าแจ็คสันวินก็เป็นสองต่อเจ็ดครับ ถัดไปก็เป็นคู่ของคลีฟแลนด์บราวน์นะครับกับนิวอิงแลนด์แพทริออตครับก็ต้องยอมรับว่านักรบกู้ชาตินี่นะนิวอิงแลนด์แพทริออตยิ่งเล่นยิ่งดีขึ้นนะเก่งขึ้นเรื่อยๆครับในสุดเมื่อคืนนี้ก็เอาชนะไป สี่สิบห้าต่อเจ็ด ครับท่านผู้ฟังทำให้นิวอิงแลนด์แพทริออตมีสถิติเป็นหกต่อสี่แล้วส่วนคลีฟแลนด์ก็อยู่ที่ห้าต่อห้านะครับคู่ถัดมาจะเป็นคู่ระหว่างบัฟฟาโลบิลส์ครับกับนิวยอร์กเจ็ตบัฟฟาโลบิลเนี่ยก็ยังเป็นเต็งต้นๆอยู่เสมอในทัศนะของเกจิทั้งหลายนะครับเมื่อคืนก็ยังเล่นได้ดีตามเคยประกอบกับนิวยอร์กก็ยังปวกเปียกตามเคยนะครับสำหรับนิวยอร์กเจ็ตบัฟฟาโลบิลก็เลยชนะไป สี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด ครับท่านผู้ฟังบัฟฟาโลบิลก็เป็นหกต่อสามแล้วนิวยอร์กเจ็ตก็เป็นสองต่อเจ็ดนะครับสถิติล่าสุดครับ มาถึงคู่นี้นะครับซึ่งจะเป็นคู่ของตีหนึ่งอีกคู่หนึ่งดีทรอยต์ไลออนนะครับกับพิตสเบิร์กสตีลเลอร์ครับดีทรอยต์เนี่ยยังไม่เคยชนะใครเลยนะศูนย์แปดก่อนลงสนามในขณะที่พิตสเบิร์กก็ห้าต่อสามนะครับดูตามหลักแล้วก็ทางด้านของพิตสเบิร์กก็จะเป็นต่ออยู่พอสมควรแต่อย่างที่เรียนไปนะครับว่าทางด้านของ quarterback ของพิตสเบิร์กนั้นเบนโรทิสเบอร์เกอร์เกิดเป็น โควิดขึ้นมาก็เลยไม่ได้ลงก็ต้องใช้ตัวสำรองลงเล่นไปเล่นมาเนี่ยเสมอกันครับสิบหกต่อสิบหกครับต่อเวลาแล้วก็เสมอสิบหกต่อสิบหกครับก็เลยทำให้ดีทรอยต์เนี่ยนะยังไม่ชนะก็จริงแต่ได้เสมอแล้วครั้งแรกเพราะฉะนั้นสถิติของดีทรอยต์ก็เป็นศูนย์ แปด หนึ่งครับแพ้อยู่แปดครั้งแต่ว่าเสมอได้หนึ่งครั้งครับท่านผู้ฟังส่วนพิตสเบิร์กก็กลายเป็นชนะห้านะครับแล้วก็แพ้สามแล้วก็เสมอหนึ่งไปนะครับ ถัดมาก็จะเป็นคู่ของแทมเปอร์เบย์บัคคาเนียกับวอชิงตันนะครับทีมวอชิงตันที่ยังไม่มีฉายานี่แหละนะฮะสำหรับแทมเปอร์เบย์บัคคาเนียนั้นก็พอกลับมาเป็นเต็งหนึ่งแล้วแหมวันนี้ก็เล่นผิดฟอร์มไปอีกแล้วครับท่านผู้ฟังครับทางด้านของทอมเบรดี้เนี่ยเจอ intercept ก็ไปถึงสองครั้งใน quarter แรกเลยนะฮะแล้ววันนี้ทั้งวันก็ขว้างแค่ได้ไปถึงสามสิบสี่ครั้งแต่รับได้แค่ยี่สิบสี่ครั้งเองได้แค่สองร้อยยี่สิบหลาแล้วได้มาสอง touchdown นะครับแล้วเมื่อกี้ก็เจอ intercept อย่างที่ว่าเข้าไปสองครั้งใน quarter แรกเท่านั้นนะครับยอมรับว่าวันนี้ตัวเองเล่นไม่ค่อยดีนะครับและต่ำกว่ามาตรฐานของตัวเขาเองเขาบอกนั่นนะครับก็ถือว่าต้องยอมรับในความพ่ายแพ้ในขณะที่ quarterback ของวอชิงตันเทเลอร์ไฮเนกี้ครับวันนี้ก็ขว้างไปสามสิบสองครั้งรับได้ยี่สิบหกครั้งได้มาสองร้อยยี่สิบหกหลากับหนึ่ง touchdown และอาศัยทีมรับที่ยอดเยี่ยมครับสกัดกั้นการเล่นของทอมเบรดี้จนอยู่หมัดครับก็ทำให้วอชิงตันชนะยี่สิบเก้าต่อเก้านะครับท่านผู้ฟังทางด้านของแทมเปอร์เบย์ก็กลายเป็นหกต่อสามสถิตินะฮะและส่วนของวอชิงตันก็เป็นสามต่อหกไปนั่นก็เป็นหนึ่งคู่ที่มีการพลิกล็อกนะอย่างที่บอกมันเริ่มจากพลิกล็อกก็ชักจะพลิกล็อกกันพอสมควรนะครับตามมาด้วยอีกคู่หนึ่งครับท่านผู้ฟังครับคราวนี้เป็นคู่ตีสี่ละระหว่างคาโรไลนาแพนเทอร์กับอาริโซนาคาร์ดินาลนะครับซึ่งก่อนเล่นอาริโซนาคาร์ดินาลก็เป็นต่อเยอะนะ ต่อถึงสิบแต้มเลยทีเดียวนะครับแต่ปรากฏว่าพอเล่นกันจริงๆคาโรไลนาแพนเทอร์กลับเป็นฝ่ายพลิกเอาชนะได้สามสิบสี่ต่อสิบครับท่านผู้ฟังครับก็ตอนนี้ทำให้อาริโซนาคาร์ดินาลแพ้เป็นครั้งที่สองนะสถิติก็เลยเป็นแปดต่อสองส่วนคาโรไลนาแพนเทอร์ก็เป็นห้าต่อห้าครับคู่ถัดมานะครับช่วง ตีสี่กว่าเช่นเดียวกันก็เป็นการพบกันระหว่างมินนิโซตาไวกิ้งนะครับกับลอสแองเจลิสชาร์เจอร์นะครับคู่นี้ก็ปรากฏว่ามินนิโซตาไวกิ้งเอาชนะไปยี่สิบเจ็ดต่อยี่สิบครับ แล้วก็ทางด้านของไวกิ้งก็ขึ้นเป็นสี่ต่อห้าส่วนของของทางด้านชาร์เจอร์ก็เป็นห้าต่อสี่ครับ เราตามกันมาเรื่อยๆครับมาจนถึงตีสี่ก็ กว่าๆเช่นเดียวกันนะครับสำหรับคู่นี้ตีสี่ยี่สิบห้านาทีระหว่างฟิลาเดลเฟียอีเกิลกับเดนเวอร์บรองโกครับเดนเวอร์บรองโกเป็นต่อเล็กน้อยก่อนการแข่งขันนะฮะแต่ว่าพอเล่นๆไปทางด้านของอีเกิลก็สามารถคุมเกมได้ได้ดีกว่าครับและในสุดก็เอาชนะไปสามสิบต่อสิบสามครับสามสิบต่อสิบสามนะครับก็เลยทำให้ทางด้านของฟิลาเดลเฟียนั้นกลายเป็นสี่ต่อหกนะครับจากชัยชนะส่วนเดนเวอร์ก็กลายเป็นห้าต่อห้าครับท่านฟังครับ มาที่ คู่ของตีสี่คู่หนึ่งนะครับระหว่าง Seattle Seahawks กับ Green Bay Packers ครับก็ปรากฏว่า Aaron Rodgers นะครับที่กลับมาเล่นได้ครับหลังจากที่ไปติดโควิดมานะฮะแล้วก็โดนปรับมาเรียบร้อยนะครับเพราะว่าไปเหมือนกับว่าเจ้าตัวเนี่ยเคยไปแจ้งกับทางทีมว่าไปฉีดยามาแล้วบอกฉีดวัคซีนแล้วว่างั้นเถอะแต่เขาจริงๆไม่ได้ฉีดนะไม่ได้ฉีดวัคซีนแล้วก็มาพูดทีหลังว่าใช้วิธีแบบ alternative นะซึ่งมันไม่ใช่การฉีดวัคซีนก็เลยต้องขอโทษว่าตัวเองมามาหลอกลวงว่าไปฉีดวัคซีนนะครับจริงๆแล้วใช้วิธีทรีทเมนต์อื่นที่ไม่ฉีดวัคซีนคือที่เขาก็พูดไปอย่างนั้นเองก็เลยต้องขอโทษตรงนั้นแต่อย่างไรก็ตามก็โดนปรับไปและกลับมาเล่นได้ไม่ได้ซ้อมเลยครับตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาไม่ได้ซ้อมกับทีมเลยแต่ก็ยังมาลงเล่นกับทีมนะแล้วก็สามารถที่จะทำให้ทีมนะครับเอาชนะซีแอตเทิลไปได้ถึง สิบเจ็ดต่อศูนย์เกือสายทีมรับที่แข็งแกร่งอยู่ก็อัดจนกระทั่งซีแอตเทิลเล่นไม่ออกนะฮะแล้วกรีนเบย์ก็ยังพอทำแต้มได้บ้างแอรอน โรเจอร์ในขนาดเล่นไม่เต็มสูบนะฮะขว้างไป สามสิบเจ็ด ครั้งรับได้ ยี่สิบสาม ครั้ง สองร้อยเก้าสิบสอง หลานะฮะก็อาศัยทีม touchdown จากตัววิ่งอะไรต่ออะไรก็ทำให้ชนะไปอย่าง สิบเจ็ดต่อศูนย์ ครับสถิติของกรีนเบย์ก็กลายเป็น แปดต่อสอง ส่วนซีแอตเทิลเนี่ยได้รัสเซลวิลสันกลับมานะฮะ quarterback ตัวจริงหยุดไปหลายครั้งสามครั้งไปอย่างน้อยไปบาดเจ็บก็เพิ่งกลับมาแต่ว่าก็ยังเล่นไม่ดีครับขว้าง สี่สิบ ครั้งรับ ยี่สิบ ครั้ง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด หลากับสอง intercept นะครับเพราะนั้นก็ต้องถือว่าไม่เล่นได้ไม่ดีเท่าไหร่สำหรับกรีนเบย์ครับมาคู่นี้เลยครับท่านผู้ฟังซึ่งจะเป็นคู่ แปดโมงเช้ากว่าบ้านเราก็จบลงไปตอน สิบเอ็ดโมงกว่าๆระหว่าง Kansas City Chiefs กับ Las Vegas Raiders ครับก่อนเล่นเนี่ย Kansas City Chiefs ก็ยังเป็นต่ออยู่นะครับเป็นต่ออยู่เล็กน้อย สองสาม แต้มแล้วไปเล่นในบ้านของ Las Vegas Raiders ครับแต่ปรากฏว่าโอ้โห แพทริกมาโฮมครับเข้าฟอร์มละกลับมาหายดีทุกอย่างเล่นได้อย่างเต็มที่เลยคืนฟอร์มมานะครับขว้างไป ห้าสิบ ครั้งรับได้ สามสิบห้า ครั้ง สี่ร้อยหก หลากับ ห้า ทัชดาวน์ไม่มี intercept เลยครับมันก็เลยทำให้ชนะไปขาดลอยอย่างที่ว่าในการที่ลาสเวกัสเรเดอร์เนี่ยเดริกคาร์ก็ขว้างไป สามสิบห้า ครั้งรับได้ ยี่สิบห้า ครั้ง สองร้อยหกสิบเอ็ด หลา หนึ่ง ทัชดาวน์ครับก็ได้มาแค่ สิบสี่ แต้มจึงไม่พอเพียงเพราะแคนซัสทำได้ถึง สี่สิบเอ็ด แต้มนะครับก็ผลก็คือทำให้แคนซัสซิตี้ชีฟครับซึ่งก็เป็นทีมที่เรียกว่าเป็นเต็งหนึ่งตั้งแต่ก่อนการแข่งขันแล้วค่อยลูดไปเป็นเต็งเจ็ดเต็งแปดเนี่ยยังอยู่ในสายตามิน่านะครับท่านฟังครับเราก็จะเห็นว่าทางลาสเวกัสก็ยังให้อยู่ในสายตาแต่อยู่ตลอดครับถึงแม้ว่าจะแพ้เยอะๆก็ยังตอนแรกๆนะช่วงที่แพ้บ่อยๆเนี่ยก็ยังให้อยู่ในสามในสี่ยังเต็งอยู่ตลอดเวลานะครับกว่าจะลงมาแปดได้ตอนนี้ก็อาจจะกลับมาเต็งขึ้นอีกก็ได้ครับเมื่อทางด้านของแพทริกกลับมาเล่นได้เข้าฟอร์มแล้วและเอาชนะลาสเวกัสได้ถึง สี่สิบเอ็ดต่อสิบสี่ อย่างที่ว่าครับท่านผู้ฟังก็เป็นผลของการแข่งขันและมีรายละเอียดมาในบางคู่นะครับแต่มีอยู่คู่หนึ่งจ่าแฉ่งก็อยากจะกลับย้อนกลับไปเรียนนิดหนึ่งนะครับคือคู่ของคาโรไลนาแพนเทอร์ที่เอาชนะอาริโซนาคาร์ดินาล สามสิบสี่ต่อสิบ เนี่ยมันมี เรื่องสนุกสนุกอยู่อย่างเป็นเรื่องที่ต้องตามกันต่อไปอีกอย่างนึงครับคือทางด้านของ Carolina Panthers เนี่ย ว่า quarterback ก็ย่ำแย่ขาดแคลนอยู่นะในสุดไปเอามือเก่าครับไปเอาทางด้านของแคมนิวตันกลับมาเพิ่งเซ็นสัญญากันเมื่อไม่กี่วันนี้แล้วก็ลงมาเล่นเลยแล้วครั้งแรกรับลูกมาปุ๊บเนี่ยนะวิ่งไปทำทัชดาวน์เลยครับพอไปได้อยู่ได้อยู่หน้าบ้านของทางด้านของอาริโซนาเนี่ยวิ่งไปทำทัชดาวน์เองเลยฮะอายุสามสิบกว่าแล้วนะเนี่ยโอ้โหยังอุตส่าห์วิ่งไปทำทัชดาวน์แล้วหลังจากนั้นเนี่ยลองเล่นอีกทีนึงก็คว้าได้หนึ่งทัชดาวน์นะฮะก็เลยก่อนที่จะโยนกลับมาให้ทางด้านของ พี เจ Walker quarterback ตัวจริงที่เล่นมาแล้วก็หลายคนบอกว่าเจ้าหนุ่มยังไม่ค่อยมีประสบการณ์เนี่ยกำลังรอหาคนมาช่วยแต่ว่าเนื่องจากว่าแคมนิวตันเนี่ยนะฮะเพิ่งจะลงเล่นครั้งแรกเขาก็เลยให้เล่นนิดเดียวแล้วก็เล่นแบบนิดเดียวเนี่ยนะครับทำไปสองทัชดาวน์เลยตัวเองวิ่งหนึ่งทัชดาวน์แล้วก็คว้าอีกหนึ่งทัชดาวน์นะฮะที่เหลือก็ค่อยให้ พี เจ Walker ลงไปเล่นแทนก็เป็นหมายเหตุที่จ่าแฉ่งอยากจะนำมาหมายเหตุไว้สำหรับคู่ของ Carolina Panthers นะครับจะได้ติดตามกันต่อไปว่าได้เสือเฒ่ากลับมาช่วยอีกหนึ่งคนนะครับท่านผู้ฟังครับการแข่งขันระหว่าง Los Angeles Rams นะครับกับทางด้านของ San Francisco โฟร์ตี้ไนเนอร์ ครับท่านผู้ฟังครับซึ่งก็จะเป็นคู่ส่งท้ายของสัปดาห์นี้ก่อนการแข่งขันนั้นเนี่ยทางด้านของบรรดาผู้สันทัดกรณีก็วางตัวให้ แอล เอ Rams นะครับเป็นต่ออยู่นะครับประมาณสักสี่แต้มเท่านั้นเองนะครับก็ถือว่าเป็นการต่อที่ไม่มากมายนักส่วนซานฟรานซิสโกก็ถือว่าเหมือนอาจจะเป็นทีมในแคลิฟอร์เนียด้วยกันถึงจะอยู่คนละเมืองนะฮะแต่ว่าก็ถือว่าเมืองพี่เมืองน้องละนะยังไงยังไงก็อาจจะรู้ฝีไม้ลายมือกันก็เลยให้ต่อไม่มากปรากฏว่า ร็อกถล่มอีกแล้วครับเมื่อซานฟรานซิสโกมวยรองครับเป็นฝ่ายเอาชนะแรมส์ไปได้ถึงสามสิบเอ็ดต่อสิบครับโอ้โหเกิดอะไรขึ้นนะครับ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์การพลิกล็อกจริงๆเลยนะครับซานฟรานซิสโก โฟร์ตี้ไนเนอร์คนตื่นทองเป็นรองนะครับหลายแต้มเหมือนกันอย่างที่เมื่อกี้เรียนไว้ประมาณสี่แต้มหรือห้าแต้มก่อนการแข่งขันนะฮะแต่พอเล่นเข้าจริงๆแล้วกลับเป็นฝ่ายเล่นได้ดีกว่านะครับเริ่มต้นใน quarter ที่หนึ่งเนี่ยนะครับซานฟรานก็นำไปแล้วนะครับสองทัชดาวน์นะครับท่านผู้ฟังก็ตอนที่เหลือใกล้ๆจะหมดเวลาเนี่ยก็ประมาณเหลือสักหนึ่งนาทีกว่าๆสองนาทีโดยประมาณได้ไปหนึ่งทัชดาวน์นะฮะก็ปรากฏว่าพอจะเหลือสักสี่สิบกว่าวินาทีก็มาสามารถ intercept ได้อีกครับทีมรับของซานฟรานนะ intercept แล้ววิ่งไปทำทัชดาวน์เลยก็เลยกลายเป็นนะครับ สิบสี่ศูนย์ เลย quarter หนึ่งนะครับ quarter สองนะครับท่านผู้ฟังทางด้านของแรมส์เอาคืนมาได้หนึ่งเป็นเจ็ดต่อสิบสี่แต่ว่าซานฟรานก็ยังหนีต่อครับตอนใกล้จะหมด quarter สองเนี่ยได้อีกหนึ่งทัชดาวน์ก็กลายเป็นว่าทางด้านของซานฟรานขึ้นนำในนะครับสอง quarter แรกหรือว่าในครึ่งแรกนั้นยี่สิบเอ็ดต่อเจ็ดแล้วนะครับท่านผู้ฟังครับ พอหลังจากนั้นนะครับกลับมาเล่นใน quarter ที่สามซานฟรานก็ยังหนีได้อีกหนึ่ง field goal เป็น ยี่สิบสี่ต่อเจ็ด ครับ มาสู่ quarter ที่สี่ครับ ได้หน่อยเดียวเท่านั้นนะครับ ทางด้านของซานฟรานก็หนีนำห่างไปเป็น สามสิบเอ็ดต่อเจ็ด ครับ ในขณะที่แรมเนี่ยมาได้ field goal นะครับ ก็เลย ไล่มาเป็น สิบต่อสามสิบเอ็ด แต่เวลามันก็ใกล้จะหมดเต็มทีแล้วทำอะไรไม่ได้ครับ ได้เพียงแค่นั้นเอง จนในที่สุดแล้วทางด้านของซานฟรานเห็นว่าชนะมากแล้วเนี่ยก็มาเล่นแบบฆ่าเวลาซะมากกว่านะครับ ในที่สุดแล้วก็ชนะไป สามสิบเอ็ดต่อสิบ ครับสำหรับซานฟรานนั้นก็ได้จิมมี่ กาลอปโรนะครับ quarterback ของเขาขว้างไป สิบเก้า ครั้ง รับ สิบห้า ครั้ง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง หลา สอง touchdown ครับ เราได้ตัววิ่งมาอีกหนึ่งครับ เอริจา มิเชลครับ วิ่งไป ยี่สิบเก้า ครั้งนะครับ กับทางด้าน เก้าสิบเอ็ด หลานะครับ ที่ทำได้ในวันนี้ ส่วนแรมส์เนี่ย แมทธิว สแตฟฟอร์ดครับ ขว้างถึง สี่สิบเอ็ด ครั้ง รับได้ ยี่สิบหก ครั้งเองครับ ออกมาที่ สองร้อยสี่สิบสาม หลา ได้แค่ touchdown เดียว แต่เจอไปสอง intercept ครับ และดูในภาพรวมแล้วก็เหลือเชื่อครับ ไม่น่าเชื่อเลยว่าแรมจะเป็นฝ่ายแพ้ อย่างชนิดค่อนข้างจะหมดรูปนะ ดูจากสกอร์แล้วครับ ดูจากคำบรรยายที่เขาออกมาเนี่ยเขาก็บอกวันนี้แต่ด้านของคนตื่นทองซานฟรานนั้นเหนือกว่าหลายขุมเลยทีเดียวครับ สถานการณ์ล่าสุดนะครับ standing ล่าสุดนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างครับ ก็เริ่มจากสาย เอ เอฟ ซี หรือ American Football Conference ครับ กลุ่ม เอ เอฟ ซี ตะวันออกหรือ เอ เอฟ ซี East นั้น อันดับหนึ่งก็ยังเป็น Buffalo Bills ครับ หกต่อสาม โดยมี New England Patriots ไล่มาแล้วนะ หกต่อสี่ ครับ และอันดับที่สามคือ Miami Dolphins สามต่อเจ็ด และอันดับที่สี่ก็เป็น New York Jets คัดท้าย สองต่อเจ็ด ครับ นี่เป็น เอ เอฟ ซี East นะครับ เอ เอฟ ซี ตะวันออก Buffalo Bills ครับ ก็เสียวสันหลังเหมือนกันนะฮะ อย่าลืมว่า New England Patriots ไล่มาอย่างที่ว่าครับ ส่วน เอ เอฟ ซี North ครับท่านผู้ฟัง Baltimore Ravens ก็ยังเป็นที่หนึ่งอยู่ด้วย หกต่อสาม นะครับ Pittsburgh Steelers ห้า สาม หนึ่ง คือได้เสมอมาหนึ่งนั้นก็เป็นที่สองครับ โดยมี Cincinnati Bengals ห้า สี่ เป็นที่สามครับ แล้ว Cleveland Browns คัดท้ายด้วย ห้าต่อห้า โอ้ สายนี้สายแข็งเลยนะฮะท่านผู้ฟัง สำหรับทางด้านของ เอ เอฟ ซี South หรือ เอ เอฟ ซี ใต้ ปรากฏว่า Tennessee Titans โอ้ยังแรงนะครับ ก็ แปดต่อสอง นะครับท่านผู้ฟัง Indianapolis Colts ก็ ห้าต่อห้า เป็นที่สอง แล้วก็ Jacksonville Jaguars ที่สาม สอง สองต่อเจ็ด ครับ คัดท้ายด้วย Houston Texans หนึ่งต่อแปด นะครับ ส่วน เอ เอฟ ซี ตะวันตกนะครับ ก็ปรากฏว่า Kansas City Chiefs จากชัยชนะโดดเด่น เมื่อวานนี้นะครับ ก็ขึ้นมาเป็น หกต่อสี่ แล้ว เป็นอันดับหนึ่งนะฮะ ตอนนี้กลับมาเป็นอันดับหนึ่งแล้ว แอล เอ Charger ก็ ห้าต่อสี่ เป็นที่สองไป แล้วก็ทางด้านของ Las Vegas Raiders ก็ ห้าต่อสี่ เป็นที่สามไป และคัดท้ายด้วย Denver Broncos ห้าต่อห้า ก็ถือว่าทาง Kansas City Chiefs เริ่มมองเห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์แล้วนะ ที่เคยคิดว่าจะหลุดหลุดไปเนี่ยมีโอกาสจะกลับมาเข้ารอบได้เหมือนกัน ถ้ายังเป็นที่หนึ่งของกลุ่มนี้อยู่นะครับ นี่ก็เป็นในสาย เอ เอฟ ซี นะครับ พอไปดูในทั้งสาย เอ็น เอฟ ซี บ้าง National Football Conference บ้างนั้นเนี่ยก็ปรากฏว่าทางสายตะวันออก เอ็น เอฟ ซี East หรือ เอ็น เอฟ ซี ตะวันออกนั้น ดัลลัสคาวบอย เจ็ดสอง ครับเป็นที่หนึ่ง ฟิลาเดลเฟียอีเกิล สี่ต่อหก ก็เป็นที่สองนะฮะ วอชิงตัน สามต่อหก เป็นที่สามครับ ในขณะที่นิวยอร์กไจแอนท์ก็ สามต่อหก คัดท้ายนะครับ ส่วน เอ็น เอฟ ซี North หรือ เอ็น เอฟ ซี เหนือนั้น Green Bay Packers ก็ยังนำลิ่วครับ แปดต่อสอง นะฮะ ทางด้านของ Minnesota Vikings สี่ต่อห้า เป็นที่สอง แล้ว Chicago Bears ก็ สามต่อหก เป็นที่สามนะฮะ คัดท้ายด้วย Detroit Lions ซึ่งยังไม่ชนะใครนะฮะ แพ้ไปแปด แต่เสมอได้หนึ่งแล้วนะครับ ตีไข่แตกเหมือนกันคือมาเสมอหนึ่งนะฮะ นี่คือ Detroit Lions ครับ ส่วนกลุ่มถัดไปของ เอ็น เอฟ ซี นั้นก็คือ เอ็น เอฟ ซี ใต้หรือ เอ็น เอฟ ซี South นะครับ ก็ปรากฏว่า Tampa Bay Buccaneers แม้ว่าสัปดาห์นี้จะแพ้ก็ยัง หกสาม แต่นำหน้า New Orleans Saints ซึ่งแพ้เหมือนกัน ห้าต่อสี่ อยู่แค่เกมเดียวนะครับ โดยมี Carolina Panthers ห้าต่อห้า เป็นที่สาม และ Atlanta Falcons สี่ต่อห้า คัดท้ายอยู่นะครับ ก็ส่งท้ายกันด้วย เอ็น เอฟ ซี West หรือว่า เอ็น เอฟ ซี ตะวันตกครับ Arizona Cardinals เพิ่งจะแพ้ก็ยังนำอยู่ที่ แปดต่อสอง ครับ ส่วน แอล เอ Rams นั้นก็ เจ็ดสอง อยู่นะครับ ยังไม่รู้จะเป็นยังไง ส่วน ซานฟรานซิสโกก็ สามต่อห้า ยังไม่รู้จะเป็นยังไง เราก็จะทิ้งคู่นี้ไว้ก่อน แล้วคัดท้ายด้วย สี่ต่อสี่ Seahawks ซึ่งก็แพ้อีกครับ ก็เลยกลายเป็น สามต่อหก นะครับ ในขณะนี้ สัปดาห์นี้นะครับ แข่งกันจบครบทุกคู่แล้ว ทางด้านของ แอล เอ Rams นั้นเมื่อเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ ก็จะกลายเป็น เจ็ดต่อสาม นะครับ ในขณะที่ซานฟรานซิสโกก็จะกลายเป็น สี่ต่อห้า ครับท่านผู้ฟังครับ เอาละจากตรงดู standing แล้ว เราก็จะตามมาดูต่อนะครับท่านผู้ฟังครับว่าทางด้านของเอ่อ หลังจากที่การแข่งขันนั้น จบไปแล้วเนี่ยนะครับสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยใคร เป็นจุดเด่นหรือใครเป็นทำอะไรได้ดีที่สุด เริ่มจากการขว้างก่อนนะฮะจาก quarterback ก่อนนะครับ ผลก็ปรากฏว่าหลังจากที่เข้าฟอร์มกลับมาทำทีมชนะอย่างงดงามแล้วนะครับแพทริกมาโฮมครับ quarterback ของ Kansas City Chiefs เนี่ยซึ่งเอาทีมชนะไปได้นะครับ สี่สิบเอ็ดต่อสิบสี่ นะครับเหนือลาสเวกัสเนี่ยก็ปรากฏว่าเขาขว้างไป ห้าสิบ ครั้งนะครับรับได้ สามสิบห้า ครั้งออกมา สี่ร้อยหก หลากับ ห้า ทัชดาวน์อย่างที่เมื่อวานเราเรียนไป แต่ว่า สี่ร้อยหก หลาของเขานั้นเนี่ยถือว่าเป็นหลาสูงสุดครับ ก็เป็นแชมป์ขว้างเยอะมากที่สุดสัปดาห์นี้นะครับ ส่วนคนที่สองก็เป็นจอร์จอาร์เลนนะครับ quarterback จากบัฟฟาโลบิลนะครับ ทีมก็ชนะนิวยอร์กเจ็ตเขาขว้างไป ยี่สิบแปด ครั้งรับได้ ยี่สิบเอ็ด ครั้งออกมา สามร้อยหกสิบหก หลากับ สอง ทัชดาวน์ สามร้อยหกสิบหก หรือ สามร้อยหกสิบหก หลานั้นเป็นที่สองครับ ตามมาด้วยอันดับสามครับเทรเวอร์ซีเมียนครับท่านผู้ฟังเทรเวอร์ซีเมียนนั้นก็จากเป็น quarterback เป็น quarterback ของนิวออร์ลีนนะครับก็ทีมนั้นแพ้ให้กับเทนเนสซีไททันแต่ว่าซีเมียนนั้นขว้างไปนะครับได้ สองร้อยเก้าสิบแปด หลานะฮะกับสองทัชดาวน์เราไม่นับทัชดาวน์ก็ สองร้อยเก้าสิบแปด หลาเป็นอันดับที่สาม ส่วนอันดับที่สี่เป็นของแดกเพรสคอตครับแดกเพรสคอตก็จากดัลลัสนะครับ quarterback คนนี้ก็ขว้างไป สองร้อยเก้าสิบหก หลากับสองทัชดาวน์เหมือนกัน สองร้อยเก้าสิบหก หลา แพ้ทางด้านของซีเมียนไปแค่ สอง หลา ก็เลยเป็นที่ สี่ ไป แล้วก็ตบท้ายด้วยอันดับที่ ห้า ครับเคิร์กคัลซินนะครับท่านผู้ฟัง quarterback ของมินนิโซตาไวกิ้งทีมนั้นชนะนะครับ ชนะ แอล เอ Charger เขาขว้างได้ สองร้อยเก้าสิบสี่ หลา ก็เป็นอันดับที่ ห้า ของสัปดาห์นี้ครับ นี่คือ quarterback เก่งของสัปดาห์นี้นะครับ ซึ่งคัดเลือกมา ห้า คน และเก่งที่สุดก็คือแพทริกมาโฮมนะครับ สี่ร้อยหก หลาครับ อ่ะ ทีนี้ก็ไปดูตัววิ่งบ้างครับสำหรับตัววิ่งนะครับท่านผู้ฟังครับ คนที่วิ่งได้มากที่สุดนั้นก็คือ D'Andre Swift ครับ running back ของ Detroit ซึ่งทีมเสมอนะอ่าคราวนี้ก็ปรากฏว่า D'Andre Swift เนี่ยวิ่งไป สามสิบสาม ครั้งเลยถือลูกนะ ได้มา หนึ่งร้อยสามสิบ หลาครับ ถือว่ามากที่สุดครับจำนวนหลาที่เขาวิ่งได้นะครับ ส่วนที่สองนะเป็นของโจนาธานเทเลอร์ครับ โจนาธานเทเลอร์นี่ก็เป็น running back ของ Indianapolis Colts วิ่งได้ หนึ่งร้อยสิบหก หลาเป็นอันดับที่สอง อันดับที่ สาม คือนาจีฮาริสครับ running back ของพิตต์สเบิร์กนะครับ วิ่งได้ หนึ่งร้อยห้า หลาก็เป็นที่ สาม นะฮะ ส่วนอันดับที่ สี่ นะครับก็เป็น รามอนเดรสตีเวนสันครับ คนนี้ก็จากนิวแลนด์แพทริออตวิ่งได้ หนึ่งร้อย หลาเป็นอันดับที่ สี่ ครับ ก็ตบท้ายด้วยดีเออร์เนสจอห์นสันครับ running back ของคลีฟแลนด์วิ่งได้ เก้าสิบเก้า หลาเป็นอันดับที่ ห้า ครับท่านผู้ฟัง นี่ก็คือเป็นไอ้รถถังหรือคนวิ่งเก่งนะครับ ก็ปรากฏว่าแชมป์เป็นของเดอันเดรสวิฟนะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งจากดีทรอยไลออนซึ่งทีมก็ไม่แพ้นะครับ แต่ก็ยังไม่ชนะเสมอนะครับ อย่างที่กราบเรียนไป หนึ่งร้อยสามสิบ หลาเป็นการวิ่งของเขาครับท่านผู้ฟัง เสร็จแล้วเราไปดูตัวรับลูกหรือตัวปีกกันบ้างนะครับ ก็ปรากฏว่าสเตฟานนะครับดิกส์ครับสเตฟานดิกเนี่ยของบัฟฟาโลบิลครับสามารถรับได้ แปด ครั้ง หนึ่งร้อยหกสิบสอง หลาจำนวนหลา หนึ่งร้อยหกสิบสอง นั้นสูงสุดครับ ส่วนอันดับที่ สอง เป็นของจัสตินเจฟเฟอร์สันครับจัสตินเจฟเฟอร์สันนี่ก็เป็นปีกของมินนิโซตาไวกิ้งรับไป หนึ่งร้อยสี่สิบสาม หลาเป็นอันดับที่ สอง นะครับ แล้วทีมก็ชนะด้วย ส่วนอันดับที่ สาม ก็เป็นเทรวิสเคลซี่ครับเป็น tight end ของแคนซัสนี่แหละแหมคนดังของเราเนี่ยนะฮะ ก็รับไป หนึ่งร้อยสิบเก้า หลาเป็นอันดับที่ สาม และไปที่กาเบรียลเดวิดครับ คนนี้เป็นปีกบัฟฟาโลรับ หนึ่งร้อยห้า เป็นอันดับที่ สี่ แล้วก็ดาเรลวิลเลียมครับท่านผู้ฟังจากแคนซัสอีกคนหนึ่ง รับไป หนึ่งร้อยหนึ่ง หลาเป็นอันดับที่ ห้า ครับ ก็ถือว่าเข้ามา สอง คนเลยนะครับของ Kansas City Chiefs พอมาโฮมเข้าฝักก็ขว้างเป็นไฟ ก็เลยทำให้ทางด้านของดาเรลวิลเลียมนะครับ running back เองก็มาช่วยรับได้ถึง หนึ่งร้อยหนึ่ง หลา แล้วขณะเดียวกัน tight end นะครับเทรวิสเคลซีก็รับไป หนึ่งร้อยสิบเก้า หลานะครับ นี่ก็เป็นคนเก่งประเภทรับลูกของสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดสนทนากับจ่าแฉ่งแบบไม่ไม่สดๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ และสามารถติดตามความเคลื่อนไหวได้ทาง Facebook และ YouTube แค่เพียงพิมพ์คำว่า ซูมซอกแซก ฝากด้วยนะครับ